ไปต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ระดมความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์สตรีและครอบครัว สู่การจัดทำโครงการบูรณาการแผนปฏิบัติการของจังหวัดค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมพรหมพิมานจังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานรับฟังและรับข้อเสนอมติการประชุมสมัชชาสตรีและครอบครัวระดับจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีการแลกเปลี่ยนและร่วมระดมความคิดเห็นประเด็นสมัชชาสตรีและครอบครัว ประกอบด้วย ประเด็นบทบาทสตรีกับการลดความรุนแรงในครอบครัว ประเด็นปัญหาหนี้สินและอบายมุข ประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมและบริโภควัตถุนิยม และประเด็นปัญหาด้านพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนที่ไม่พึงประสงค์ มีเครือข่ายสตรีและครอบครัว ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ภาคประชาคม เยาวชนและเด็ก รวมถึงผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการระดมความคิดเห็น รวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับสถานการณ์สตรีและครอบครัว ข้อเสนอแนะ และจะนำผลสรุปจากการประชุมไปสู่การจัดทำโครงการบูรณาการ แผนปฏิบัติของจังหวัด พร้อมกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ แนวทางในการส่งเสริมพัฒนาความเข้มแข็งของสตรีและครอบครัว เป็นระดับภาคต่อไป